โอเคนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ที่ชั้นสามของโตเกียวทาวเวอร์นะครับ จะเป็นช็อปขายของที่ระลึกนะครับ จะเป็นโมเดลนะครับ พันหกร้อยแปดสิบเยน หนึ่งส่วนร้อยของสภาพจริงนะครับ ขนาดจริง ตุ๊กตาหมีนะครับ มีแม่เหล็ก ติด อันจะเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ เครื่องทำเหรียญที่ระลึก จะมีขนาดเลือกให้นะคะว่าห้าร้อยเยนหรือหนึ่งร้อยเยนนะครับ จะมีฉากให้ถ่ายรูปนะครับ มีฟรีไฟฟ้าให้ด้วย อันนี้คือ มีคาเฟ่นะครับ อ่าอันนี้หนังสือพิมพ์นะครับ เสียเงิน น่าจะสี่ร้อยเยนนะครับหนึ่งฉบับ ประมาณห้าสิบกว่าบาทนะครับ อ๋อมีตรงชาติไทยด้วยคืออะไร อ๋อซูชิอ๋อมีงี้ด้วย ธงชาติไทย มันก็เรียนนะครับ หลายชาติเลย โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
パパほら、パパ行っちゃうよ、ママ。パパ行っちゃうよ。うん、これ東京タワーのぬいぐるみ。